อ่ะ มากางเกงขาสั้นชายค่ะ ลูกค้าขา ขาสั้นหญิงก็มี ขาสั้นหญิงก็ใกล้หมดแล้ว
โอ้ยเหลืออยู่แค่
สามลูกเองมั้งที่เอาที่ดู ลูกค้าอยากดูก็เลยเอาออกมาให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เอาให้หมด เอาให้หมดเลย
ขาสั้นหญิงรู้สึกจะเหลือแค่ป้าย yellow นี่แหละ
ใช่ที่เอามา
แล้วก็จะเป็นเอฟูจิยาม่าสี่สาม
ใช่ เอฟ เจ สี่สาม จัดโปรโมชั่นอยู่ด้วย
ใช่แล้ว
นะคะหุย เอฟ เจ สี่สาม สวยนะลูกค้า ใครอยากได้ลูกใหญ่ก็ไปเล่นลูกใหญ่ได้เลยร้อยกิโลจัดโปรโมชั่นถูกๆเลยนะ อ่ะ มา
แฟชั่นจะเต็มค่ะตัวเนี้ย
ตัวนี้จะเป็นงานขาสั้นชายนะคะลูกค้าอุ้ยจะบอกว่าตัวเนี้ยแฟชั่นได้ลำลองได้เหมือนกันเลยนะคะลูกค้า
เดี๋ยวเรียงให้แอดดู เอวยังยืดผ้าล่มกีฬาได้
ใช่คือออกรวมมาเลยนะสำหรับงานกางเกงขาสั้นชาย หนูบอกเลยว่าอู้ดูตัวนี้นี่ คอตตอนลูกค้านะคะ แบบนี้กำลังนิยมกันเลยนะ สวยๆแบบนี้ใครที่กำลังตามหาอยู่แล้วกางเกงขาสั้นชายคือขารวมแบบรวมทรงมาให้แบบนี้เลยลูกค้าดูตัวอย่างงานก่อนได้ ราคาเท่าไหร่นะตัวนี้
สี่พันห้าค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ งานคุณผู้ชาย
เลิศ
สี่พันห้าร้อย บาท เป็นงานป้าย yellow สี่สิบกิโลนะคะ ลูกค้าขาเห็นไหมงานรวมเนื้อผ้ามาเลยลูกค้า เอวยางยืด งานเชือกนะคะ ลูกค้า คอตตอนผ้าล่ม
เอาวอร์มกีฬาเซิ
มาหมดผ้าวอร์มใช่
ร์ฟ
ออกมาทุกแนวทุกผ้าเลยลูกค้าขาตัวนี้นะคุ้มๆเลยราคาดีมากแค่
ใช่
สี่พันห้าร้อย เนาะ
ใดๆคือป้ายเน้นเน้นทรงวัยรุ่นนะสังเกตปะ
ใช่ เน้นทรงวัยรุ่นเลยลูกค้าไม่ติดแบบว่า
เออ
โอ้โหเฉิม ไม่ติดเฉิมนะคะ
เออ
เนี่ยสวยนะ ลายสกอตแบบนี้นะคะ ลูกค้างานคือแบบว่ามีแบรนด์กีฬาออกด้วยอย่างอันนี้ของ ไนกี้ค่ะ
เออ
เนี่ยทรงสวยๆเลยลูกค้า สไตล์แบบเนี้ยก็ขายอัพทำราคาได้พวกแบบผ้าคอตตอนนี้นะคะ อันนี้จำนวนตัวประมาณเท่าไหร่นะแอดพลอย
ถ้าขาสั้นแบบนี้อาจจะอยู่ประมาณร้อยเอ่อร้อยห้าสิบร้อ่ยแปดสิบตัวประมาณนี้
อา ประมาณนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บวกลบโดยประมาณนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บวกลบโดยประมาณค่ะพี่นะ ตัวนี้กระสอบรีวิวหนูให้จัดส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะเลิศปะจะส่งฟรีไปเหมือนเดิมเลยลูกค้าค่ะอุ้ยสวยมาก
เออ ที่เน้นเซิ ร์ฟ
งานแบบงานเซิร์ฟมีออกลูกค้า งานเซิร์ฟงานคอตตอนแบบใส่เขาเรียกว่าสไตล์แบบว่า
เหมือนกางเกงสเวตเตอร์ขาสั้นน่ะ
เออที่แบบ
feel ผ้าแบบวอร์มๆนิ่มๆ
ใช่ บางคนเขาก็จะแบบใส่ขาสั้นแบบคอตตอนกับเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่หน่อยเท่ๆก็มีนะ
เออ
มันได้หลายแนวมากเลยในกระสอบนี้
feel ทรงโอปป้าเกาหลี
ออปป้าใช
เนี่ย แล้วดูดิสกรีนข้างแบบเนี้ยทรงวัยรุ่น
่ เนี่ย สวยๆเลยนะคะ นี่งานสกรีนยังดีอยู่นะคะลูกค้าค่ะ
เออ
แบรนด์กีฬาก็มีออก คือครบจบเลยรวมเนื้อผ้าไปให้ในกระสอบนี้ราคา สี่พันห้าร้อย บาทจำนวนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บวกลบตัวค่ะพี่ขา กระสอบรีวิวหนูจะส่งให้ฟรีรหัส ซี เอฟ เป็น
ลูกรีวิวเป็น ที หนึ่งส
พี หนึ่งสอง ค่ะลูกค้าขา พี หนึ่งสอง นะคะ ลูกรีวิว ใครจะรับรีวิวส่งฟรี พี หนึ่งสอง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวบวกลบค่ะลูกค้าขา ราคาแค่ สี่พันห้าร้อย บาทงาน สี่สิบ กิโลป้าย
เออ
yellow มาเลยแม่ นี่ดูตัวนี้ ด้านหลังงานกระเป๋า กระเป๋าเบลเลอร์เบอร์เทอร์เลยลูกค้าเออ
บัลเลอร์บัตเทอร์
ใหญ่ๆ จัดหนักจัดเต็มไปเลยนี่ลายสวยๆ เห็นไหม
คือตัวที่เป็นเอวยางยืดอะสภาพดี
ใช่ ยางยืดอะเอวดี
เออ
ดึงๆเลยดูเห็นไหม
มีอะไรอยากลดราคาไหมจ๊ะ
มีอะไรอยากลดราคาไหมมาอีกแล้วหาลดราคาอีกแล้ว
โอ้ยไม่ได้เอา ทำไม
<laughs> มาลดราคาอีกแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะ ใครจะรับลูกรีวิวนะ พี ศูนย์สอง เนาะ พี ศูนย์สอง
พีหนึ่งสอง
อ๋อ พีหนึ่งสอง ขออภัย พี หนึ่งสอง นะคะ ลูกค้าขาเนี่ย งานสวยมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นแบบว่าเขียนว่าบาสเกตบอลด้วย
เออ
นะคะ งานผ้าดี
feel แบบกางเกงบาสกางเกงแฟชั่นกางเกง่ลำลอง
ใช เออ ตัวนี้นะลูกค้าเอาไปได้เลยนะ เหลือแค่ไม่กี่ลูกแล้วเหมือนกัน ที่ดูเหมือนเหลือไม่เยอะไม่ถึงสิบลูกนะคะ ใครอยากได้จัดไปเลย พี หนึ่งสอง สี่พันห้าร้อย บาทรีวิวจะส่งฟรีให้ค่ะ
ใช่แล้ว เออ่
เน เป็นไง ลูกค้ารวมทรงรวมแบบไปจริงๆ ดูดีเลยตัวนี้
ว้าย
อะไรเอ่ยแอดพลอย
ทิ้งแอบดูแบรนด์ดิ
อะไรเอ่ย
แอบดูแบรนด์ตัวนี้ดิ ใช่ไหม ใช่ไหม
ว้าย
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 กระดิ่งกระดิ่ง
ว้าย ขอกระดิ่งเลย มาละ มาละค่ะ
อาดา
ปราด้าค่ะ เออ นี่ซูมไปเลย
สวยมาก
ลูกค้า แล้วงานยังผ้าใหม่สวยด้วยลูกค้า เอาไปเลย สี่พันห้าร้อย ส่งฟรีมี
โอ้ย
ประดาออกนะคะ
ลุ้นปลาด้าได้ด้วยหรอ
ใช่ โอ้โห เลิศมากลูกค้า
นะ
อ่ะ ตามด้วยนี้ จอแดน นะคะ จอแดนมาต่อเลยทรงสวยมากนะคะ แบรนด์มีออกนะแม่ว่าเป็นเล่นไป ไนกี้ ปราด้า จอแดน มีมาแล้วนะคะ ตัวนี้เลิศไม่ไหวเลย เออ
Essential แก
ว้ายเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว Essential ต่อค่ะลูกค้าค่ะกรี๊ดมาก
เออ
เห็นไหม ใครว่า
นี่อาดิดาส
อ๋อ อาดิดาสไปต่อใครว่าจีนทำไม่ได้
ลูกค้าเหลือแค่สามกระสอบสุดท้ายนะ
ใช่ โอ้สามกระสอบคิดว่าเหลือแปดเก้ากระสอบตอนแรกสามกระสอบสุดท้ายลูกค้าค่ะ
แค่นี้
ใครจะรับนะ ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย ถูกมากแม่ ได้งานสวยๆ คุ้มๆ แบบนี้ไปแล้วแบบว่า cotton บางตัวคือยังใหม่อยู่เลยอะพวกกางเกง cotton ผ้ายังใหม่ยังสวย
มีทั้งคอตตอนมีทั้งกีฬา
ใช่ cotton กีฬางานเซิร์ฟงานผ้าร่ม
แล้วก็มีแบรนด์
งานผ้าวอร์ม
ประมาณกี่ตัวจ๊ะ
ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ
ร้อยกว่า
ค่ะ ตัวนี้ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวบวกลบเลยลูกค้าค่ะ ตัวนี้ไม่มีไม่ได้ หนูบอกโอ้ยไหลไปแล้วนะคะ
อุ้ยไหล
หนูบอกเลยงานสวย สวยเลิศนะคะ คุ้มมากๆวิแอดพลอย
ค่ะสั้นชายตอนนี้หายากมากนะ Essential อีกแล้ว Essential
Essential กับ Adidas
Essential Sport เออ
collab เอ อ สวยมาก ลูกค้ากรีดมาก ลูกนี้แม่อย่าพลาด
เอาจริง งานจีนอ่ะจะออกแบรนด์พวก street เยอะนะ Essential หรือพวกแบบ
ใช่ เอาไปสักใหม่ไหม
เออไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละ
<laughs> โอเค
เออ Essential หรือแบบ
ใครจะเอาลูกนี้รีบเอานะ
แบรนด์กีฬาอะไรเงี้ย
ใช
ลูกค้าส่งให้ฟ่รีด้วย
ส่งฟรีคุ้มๆเลยพี่ แล้วคือแบบว่า โอ้โห ได้แต่ละอันไป ว้าวมาก หนูบอกเลยนะคะ ใครที่เล่นงานกางเกงขาสั้นชายอยู่แล้ว พี่มาเอาตัวนี้ไปเลย อุ้ยโอเค
อืม เรียงให้เรียบร้อย
นี่ รอดแล้วก็อันนี้ของ Giordano ค่ะ งาน cotton ด้วยลูกค้าสวยๆเลยนะคะ
มีเซิร์ฟด้วยอ่ะ
เนี่ย ใช่ มีงาน surf ออกมีงานแบบว่าผ้าวอร์มออก
เซิร์ฟออกเหมือนกัน
ผ้ากีฬาออก คือออกรวมมาเลยเนี่ย เอวยังยืดเด้งๆเลย หนูบอกเลยเอวยังดีอยู่นะคะ
สามลูกสุดท้ายค่ะ
สามลูกสุดท้ายมาเลย ใครจะรับลูกใหม่รหัส
ลูกใหม่รหัส พี หนึ่งหนึ่งค่ะ
พี หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ลูกใหม่ พี หนึ่ง หนึ่ง ลูกรีวิว พี หนึ่ง สอง ส่งฟรีค่ะ
เย
มาเลยมาเลยนะ
้
เดี๋ยวหนูขออนุญาต อันนี้เป็นอะไรนะ หลีหนิง
ลีหนิงเป็นแบรนด์จีนค่ะหลักพันเหมือนกันนะ
แบรนด์จีนค่ะ ใช่ ของประเทศจีนแบรนด์ดังของบ้านเขา
ราคาแรง ใช
ลูกค้าช้ำน้อยมากเลย
่
นี่
งานเอวยังดีแล้วก็ไม่ค่อย่ติดภาษาจีนเนาะ
ใช ใช่ค่ะไม่ค่อยติดเลยลูกค้านะ
ไม่ค่อยติดไม่ค่อยติด
มาแบบว่าสวยๆเลยตัวนี้
เกรดสวยเลย
ใช่ดูดีมาก เป็นงานกางเกงขาสั้นชายที่แบบจับต้องได้เลย
ซาร่าป้าตัวนี้
งานแบบสมเหตุสมผลมาก
ตัวนี้คาโก้ตัวใหญ่มาก
โอ้ ย อันนี้ Abercrombie ค่ะ แล้วเอวแบบว่าไซส์ดีมากแม่ป้ายห้อย
คาโก้ด้วย
กระเป๋าข้างคาโก้มา นี่ เป็นไงเลิศครบจบเลยตัวนี้ ลูกนี้พี่หนูบอกเลยไม่เอาไม่ได้ ไม่เอาไม่ได้แล้ว ใครที่เล่นอยู่แล้วมาเห็นนะ หนูว่าต้องอยากได้มาก
ขาสั้นผู้ชายเอาไปเถอะแม่
นะ เข้ามากันหรือยัง เข้ามากันหรือยัง
เออ
มีคนเห็นหรือยัง ต้องเดี๋ยวต้องไปตามลูกค้าที่เล่นแล้วใน Open Chat <laughs> มาเร็วพี่หนูเปิดขาสั้นชายให้แล้วนะ
<laughs>
ตัวนี้สวยๆเลย ลูกสามลูกสุดท้ายค่ะพี่ขา วันนี้คือแบบว่าพยายามเอาแบบตัวที่แบบเหลือน้อยๆนะมาปล่อยแบบอยากให้หมดมากเลยเมื่อเช้าก็หมดไปหลายตัวแล้ว
หมดหลายตัวจ้าตอนนี้
ใช่งานแบบลูกสองลูกสามลูกเนี่ยปล่อยให้หมดเลยนะคะลูกค้า
ลูกค้าบางทีลูกค้าไม่รู้ว่ามีของอยู่
ใช่ วันนี้เราเลยเอามาอัพให้นะคะ ลูกค้าเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย แบรนด์ออกเยอะมากลูกนี้ ใครที่แบบว่าเห็นแล้วแบบถูกใจ ต้องตา ซี เอฟ มาเลย ลูกค้าขา พี หนึ่ง สอง นะ ส่งฟรีไปเลยค่ะ นี่
ลูกนี้สวย
สวยจริง ลูกนี้คือหนูบอกเลยว่าสภาพดี ส่วนใหญ่มันจะติดแค่เรื่องของแบบผ้ามันยับเนาะมันอัดมาลูกค้า แต่จริงๆคืองานน้องสภาพดี งานสวยไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่ด้วย แล้วก็ได้แบรนด์ออกดีมากเลยแม่นะคะ เนี่ยเห็นปะสวยๆผ้าดีผ้าหนาเลย บางตัว ใครอยากได้นะจัดไปเลยพี่สามลูกสุดท้ายเท่านั้นนะ เดี๋ยวจบลูกนี้นะจะแวบให้ส่วนลดกันอีก มีเสื้อแขนยาวคอบัวสไตล์เกาหลีไหมคะ ตัวนั้นจะยังไม่มีเลยพี่ปกติก็คือแบบต้องไปลุ้น
แบบงานคัดคอบัวล้วนยังไม่ม่
ใช
ี
แบบล้วนๆเลยจะยังไม่มีปกติพี่ต้องไปเปิดลุ้นในงานพวกแบบเสื้อขาวแฟชั่นอะไรแบบนี้นะคะ
เออ เสื้อขาวเสื้อเอ่อแฟชั่นศูนย์ห้าเก้า
cotton เออศูนย์ห้าเก้าได้
หรือถ้าพี่สาวอยากเน้นแบบอาจจะไม่ใช่คอบัวล้วนนะแต่ก็เน้นงานเกรดนะแม่เรามีงานเซ็ตสามสิบตัวศูนย์ห้าเก้า
ค่ะ อ่าใช่เรามีงานเซตให้นะคะศูนย์ห้าเก้า สามสิบตัวไปดูตัวนั้นได้นะคะตัวนั้นก็สวยไปลุ้นกันได้
เออ
อันนี้ Essential Adidas มาอีกแล้วแม่
ใช่แล
อุ้ยออกหลาย้ตัวนะ
ว
เอาจริง งาน Essential เนี่ยเนี่ยกางเกงแบบว่าสไตล์แบบเซิร์ฟอย่างเงี้ยลูกค้าสวยๆเลยนะคะ ลวดลายอะไรพวกนี้ขายทำราคาได้ทั้งนั้นเลย จริง ๆ งานกางเกงคุณผู้ชายอ่ะเป็นอะไรที่ขายทำราคาได้มากกว่าของผู้หญิงนะ ใครที่แบบว่าใช่มันเป็นงานแพงเลย
ขายได้แพง
ใครที่เล่นงานกางเกงผู้ชายอยู่แล้วพี่ ตัวเนี้ยลงทุนไปแบบว่าไม่ต้องแรงเลยราคาถูกๆ สี่พันห้าร้อย ได้ไปแบบว่า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวแบบเนี้ย ลูกค้าเอาไปขายตัวนึงได้หลายบาท ขาสั้นผู้ชายนี่บางทีเขาไม่ได้ขายตัวละร้อยเขาขายร้อยห้าเลยนะบางทีร้อยห้า up ขึ้นไปเลย สวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้าขาเนี่ยโอ้โห และเอวยังยืดก็คือแบบว่าสภาพเอวคือยังดีอยู่นะคะ ลูกค้าขาตำหนิน้อยที่ดูมานะตำหนิค่อนข้างน้อยส่วนใหญ่งานผ้าดีเลย
นี่มาอีกแล้ว
อะไรเอ่ยอุ้ย Essential มาอีกแล้วค่ะ ออกหลายตัวมากนะ เอาจริง
วินี่ Uniqlo
อันนั้นก็ Uniqlo ใช่
จริง
Essential ตามด้วย Uniqlo นะคะ ลูกค้าขาซูมให้ดูเลยแบรนด์
มันมีเหมือนพวกกางเกงบาสเนาะเหมือนแบบ
นี่ ใช่
feel แบบกีฬากีฬา
มี ใช่เมื่อกี้เห็นเขียนมาเลยเป็นแบบบาสเกตบอลอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นะคะ งานสกรีนแถบข้างอะไรพวกนี้ก็คือมีออกเลยทรงสวย
ใช่ เฮ้ยไอพวกสกรีนข้างแถบข้างเนี่ยมันเป็นสไตล์งานวัยรุ่นเนาะ
ๆใช่ งานวัยรุ่นแบบเท่ๆเลยนะคะลูกค้าค่ะ
เออเหมือนแบบวัยรุ่นเลย
เนี่ยดูดิ ทรงสวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้าขาตัวนี้นะอุ้ย
โอ้โหใส่
Giordano มาอีกตัวค่ะ
เลิศจ้า
มาอีกแล้วมาอีกแล้วนะคะ เอาจริงคือลูกนี้ ถ้าไม่บอกฉันคิดว่าออกมาจากญี่ปุ่น
<laughs>
คือแบรนด์เยอะมากนะคะ ลูกค้า
แล้วราคางานญี่ปุ่นตอนนี้ราคาเท่าไหร่
โอ้โห
หมื่นสาม
ราคาเป็น
เอฟเจ
หมื่น
หมื่น
เท่าไหร่
สี่
เป็นหมื่นค่ะหนูบอกเลย
หมื่นสามห้าร้อย เอฟ เจ ตอนนี้
งานคุณผู้ชายของญี่ปุ่นคือหลักหมื่น ลูกค้าคือแบบว่าลูกค้าก็แบบว่า
เออ
กางเกงผู้ชายแพงมาก
โอ้ใครไปไม่ถึง
แพง
ใช่ ใครไปไม่ถึงใครไปไม่ไหวมาเอาตัว สี่พันห้าร้อย นี้ไปก่อนนะคะพี่ขาได้ลุ้นแบรนด์เหมือนกันนะ
ใช่แล้ว
ถึงปกติเราจะบอกว่าไม่ไม่ต้องคาดหวังกับแบรนด์ลูกค้า แต่มันก็ยังมีออก
แต่มันออก
ใช่ เราไม่ให้ลูกค้าคาดหวังแต่น้องก็ออกค่ะ เอาไปลุ้นกันได้นะคะลูกค้าตัวนี้
โอ้ Essential
อุ้ยบางตัวเป็นงานแบบว่าซับในแบบตะข่ายก็มีนะคะ ลูกค้า Essential ออกหลายตัว
Essential มันเป็นแบรนด์บ้านเขาอะแบรนด์แบบแบรนด์แบรนด์แบรนด์เจอบ่อยนะ
ใช่ใช่ ใช่แล้วเขาเล่นกัน
เออ
อืมพูม่า
นะ อ่ะ อันนี้ของพูม่ามาอีกค่ะ มาหลายแบรนด์แล้วมีอะไรนะ Prada Essential Adidas Nike
อื ม
อ่าพูม่า Uniqlo อุ้ยมาเยอะลูกค้าบอกแล้วไม่คาดหวังแต่น้องก็ออกออกเยอะด้วยนะตัวนี้เล่นได้เลยใครที่อยากได้นะลูกรีวิวจัดส่งฟรี สี่พันห้าร้อย บาทเดี๋ยวโชว์อีกสักแป๊บเดี๋ยวดูให้ดูในไม้ ว่าเวลาขึ้นราวแล้วมันสวยฉ่ำแค่ไหนพี่
ผ้าล่มก็ออกผ้ากีฬาออก
วิ
ตัวนี้สวยอ่ะ
วิแรงมากสีขาวตัวนี้ของ Skechers ค่ะ เออเอาสิเอาสิ
แบรนด์ออกดีเวอร์
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วสภาพดีด้วย สภาพดีด้วยนะคะสีขาวตัวนี้สวยๆเลยลูกค้ามีงานแบบว่ากระเป๋าข้างของ Skechers ไปเลยค่ะ
เอ อ
เออเลิศว่าแล้ว
ซื้อสองลูกอ่ะซื้อสองลูกแค่เก้าพันเองแม่
ใช่สองลูก เก้าพัน โอ้โห
ถูกกว่าเกาหลีถูกกว่าญี่ปุ่น
แปดสิบกิโลใช่ถ้าโอ้โหถ้าญี่ปุ่นเป็นหมื่น
ถูกกว่าทุกป้ายเลยอ่ะเออเป็นหมื่น
สองลูกราคายังไม่ถึงเขาเลยนะลูกค้ามาเล่นตัวนี้ได้เอาตัวนี้ได้เลยนะเดี๋ยวขอโชว์อีกหน่อยนึงเดี๋ยวไปในราวให้
ได้เลยค่ะ
นะคะนี่สวยๆเลยนะคะลูกค้าสีสันก็ยังมีออกให้ลุ้นนี่แอดพลอยเรียงไว้นะคะ
สวย
แบรนด์ออกเยอะมากพี่เอาจริง
ออกครบทุกแนวเลยอ่ะลูกเนี้ย
และแบรนด์ออกเวอร์ด้วยนะ
อุ๊ยเห็นอะไรไหมน่ะ
ใช่ เห็นแล้วแม่
ว้า
เท่เหรอ
ย
ไอเค
รีวิวเอานะคะ
ว้าย
ไอแค่เหรอโซเอาค่
รีวิวซอเรียบร้อยขอบคุณ
ขอบคุณค
ะ
ค่ะ
่ะ
ลูกใหม
สวยจริง ส่วยจริง
พี หนึ่งหนึ่ง เหลืออีกแค่
สองลูก
สองลูกจัดไปเลยสองหรือสาม สองลูกสุดท้ายนะคะสองลูกสุดท้ายค่ะ พี หนึ่งหนึ่ง ใครจะรับลูกใหม่พิมพ์ พี หนึ่งหนึ่ง มาได้เลยนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยทรงสวยมากทรงสวยมากนะคะใครอยากได้จัดไปเลยจัดไปเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะไปในราวหน่อย
เออ แต่
ไปในราวให้ดู
เออเอวยางยืดคือแบบยาง
ใช่เนี่ยเดี๋ยวยืดให้ดูก่อน
เสียน้อยมากอ่ะ
ดึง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 เนี่ยเป็นไงงานเอวยังดีอยู่เลยลูกค้าอ่ะเนี่ยให้ดูก่อนที่เรียงขึ้นมาในราวสวยๆทั้งนั้น สี่พันห้าร้อย อะไรไม่คุ้มพี่ยายแดงเอาลูกใหม่ไปเร็ว
เหลือแค่สองลูก
ลูกใหม่ ใช่เหลือแค่สองลูกลูกใหม่ พี หนึ่งหนึ่ง มาเลย ลูกใหม่ พี หนึ่งหนึ่ง มาเลยลูกค้าขาเอาไปเร็วเอาลูกใหม่ไปเลย พี หนึ่งหนึ่ง เข้ามาเลยสี่พันห้าร้อยบาทเห็นไหมสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วคือยางแบบยังสภาพดีนะ
เหลือไม่เยอะแล้ว
Adidas งานแบรนด์ออกเยอะมากลูกรีวิวเนี่ยให้ดูเลยอันนี้ก็ของ Skechers นะคะลูกค้าขาใครอยากได้นะ F รีวิวไม่ทันพี่เอาลูกใหม่ไปเลย พี หนึ่งหนึ่ง ตัวนี้หนูบอกเลยว่าเล่นเล่นเลยเล่นได้เลยนะคะคุ้มๆเลยเนี่ยงานสวยๆของนั้นแล้วสไตล์คือแบบแฟชั่นวัยรุ่นงานไม่ได้ติดเชยติดแก่อะไรเลยนะคะลูกค้าขาด้านไหนเอ่ยอ่ะนี่เห็นไหมดูทรงรวมเนื้อผ้าไปให้ในลูกนี้เลยนะคะลูกค้าขา
ถือว่าเกรดสวยเลย
พีหนึ่งหนึ่ง ใช่เป็นงานที่แบบว่าเกรดค่อนข้างสวยนี่เห็นไหม
มีแบรนด์ด้วย
ลายแบบว่าโอ้โห ฉ่ำๆทั้งนั้นเลยงานกางเกงผู้ชายยังไงก็ขายได้พี่ขาขาสั้นชายขายง่ายขายไวแน่นอน นี่ ดูเห็นไหมสภาพใหม่ ใหม่มาก ให้ดูแบบว่าในราวบางส่วนที่เราเอามาขึ้นนะลูกค้าแค่คัดมาขึ้นก็คืองานสวยฉ่ำมาก Adidas Essential นะคะ ลูกค้างานแบบว่าแบรนด์ออกเพียบอะลูกเนี้ยเอาจริง ลูกรีวิวคุ้มมาก ลูกใหม่หนูไม่รู้นะ ว่ามันอาจจะออกมากกว่าหรือน้อยกว่าลูกค้าไปลุ้นกันได้ แต่ยังไงได้งานทรงสวยแน่นอน ได้งานทรงสวยสภาพดีแน่นอนนะคะ ลูกค้าขาแก๊ปนี่ไซส์ดี แก๊ปแบบตะโกน ลูกค้าเดี๋ยว จบลูกนี้หนูขออนุญาตปล่อยส่วนลดให้ก่อนขั้นลูกค้ายังอยู่เนาะปล่อยส่วนลดให้เอาเป็น เลขเหมือนเดิมละกัน
โอ้ย ได้เลย
เลขสองหลัก ใส่ให้หน่อย นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวดัน จี จี มาให้หนูหน่อย ลูกนี้นะยังว่างอีกสองลูกนะ ใครจะรับพีหนึ่งหนึ่งมาเลย
เอารางวัลเดียวก่อนเหรอพี่
เอารางวัลเดียวก่อน นะคะ ขอใครอยากได้นะ จี จี มาเลย ลูกนี้ก็ยังว่าง พี หนึ่งหนึ่ง